เราเห็นเขามาตั้ง สิบสอง ปีตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงมสามแล้วเราจะทิ้งเขาเหรอถ้าเราเห็นเขากำลังแย่เราขุดเขาขึ้นมาเนี่ยพ้นน้ำไม่พอนะครับเราต้องพาเขาขึ้นฝั่งให้จบการศึกษาภาคบังคับมสาม
โอกาสของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน แต่สิ่งที่คุณครูทำได้คือให้โอกาสเสมอภาคกับเด็กทุกคนได้ค่ะ ด้วยปัญหาของตัวนักเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของตัวเด็กเอง ปัญหาของครอบครัว บวกกับสถานการณ์ระบาดของโรคโควิดทำให้เด็กเนี่ยเสี่ยงที่จะหลุดออกกลางคันเพิ่มขึ้น ก็เลยเป็นเหตุแรงจูงใจที่ทำให้โรงเรียนเนี่ยต้องมีการ ปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเพิ่มขึ้นอีกสองรูปแบบก็คือนอกระบบและตามอัธยาศัย เรียนปกติก็คือเด็กไปเข้าห้องเรียนตามตารางเรียนที่เราจัดให้นะคะเรียนทุกๆวัน รูปแบบที่สองก็คือนอกระบบจัดการเรียนตามความต้องการของเด็ก ตามวิถีการดำเนินชีวิตของเด็ก โดยการยืดหยุ่นเวลา ยืดหยุ่นเรื่องของการวัดประเมินผล ตามอัธยาศัยก็คือการจัดการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนเป็นรายคน ตามบริบทของตนเอง ตามความต้องการของเด็กรายบุคคล
เรามีสามกลุ่มที่เราจะต้องพากลับมาเรียน กลุ่มแรกเราเรียกว่ากลุ่มที่ตกหล่น กลุ่มตกหล่นเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มาเรียนขาดเรียนจะขาดบ่อย แต่ว่าติดตามได้ เนื่องจากเด็กเนี่ยไม่ได้ไปไหนเด็กอยู่ในพื้นที่ กลุ่มที่สองเนี่ยกลุ่มนี้ที่เรากำลังให้ความสำคัญกับกลุ่มนี้ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่หลุดออกจากระบบ หมายความว่าเคยมาเรียนแล้วหายไปเลย เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะมีจะมีสองส่วนที่หนึ่งบางคนอยู่ในพื้นที่ ก็ติดตามไม่ยาก แต่บางคนเนี่ยออกนอกพื้นที่ก็อาศัยคุณครูเนี่ยก็อาศัยตามไปทางญาติพี่น้องจนพยายามติดต่อให้ได้ แล้วก็ชักชวนกลับเข้ามา กลุ่มที่สามกลุ่มสุดท้าย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าออกนอกระบบแล้ว เด็กบางคนเนี่ย ไม่มาเรียนเนี่ยเขาไปทำงาน คราวนี้เราจะทำอย่างไรให้การที่เขาทำงานเนี่ยเขาสามารถเทียบโอนแล้วได้หน่วยกิตในวิชานั้นๆได้
ตัวคุณครูผู้สอนเองก็ต้องมีการ ช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้โดยการวางแผนวิธีการจัดการเรียนการสอนโดยผ่านห้องเรียนออนไลน์ วันนี้อยากมีเป้าหมายแค่ไหน เขาก็สามารถทำได้ เรื่องเวลาเราไม่ได้กำหนดอยู่แล้ว เรายืดหยุ่นตรงนี้ให้ เรื่องของการวัดประเมินผล คุณแทนที่คุณครูจะให้เขามาสอบในห้องเรียนตามหน่วย เขาก็สามารถที่จะวัดประเมินผล ทางห้องเรียนออนไลน์ได้เลย จะกี่ครั้งกับเขาก็ได้ เราไม่ limit ในเรื่องของจำนวนครั้งในการข้อสอบถ้าไม่ผ่าน คุณก็ทำตามความพึงพอใจของคุณจนผ่าน อันนี้คือสิ่งที่คุณครูปรับในเรื่องของการการจัดการเรียนการสอนเป็นรูปแบบของห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็ในเรื่องของการวัดประเมินผล
พอกระบวนการตรงนี้ได้ปุ๊บเราอาจจะมีเวลาเช่นสามเดือนสี่เดือน พอเขาผ่านตรงนี้ วิชานี้เขาก็ผ่านไปเลย เขาก็ไม่ต้องมาเรียน เขามีรายได้จากตรงนั้นเพราะนั้นไม่เป็นภาระ ประเด็นแรกเลยหัวใจเลยผมสร้างความตระหนักให้คุณครูก่อนถ้าเราปล่อยเขาเราเอาเฉพาะเด็กที่อยู่ตรงนี้แน่นอนเด็กกลุ่มนี้ก็ตามยถากรรมเขา เพราะนั้นก็เลยอยากให้ครูตระหนักว่าเราเห็นเขามาตั้ง สิบสอง ปีตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงมสามแล้วเราจะทิ้งเขาเหรอถ้าเราเห็นเขากำลังแย่ในเมื่อโอกาสตรงนี้มันมาหาเราละเพราะนั้นหนามเหนื่อยไหมคุณครูเหนื่อยแน่นอนช่วงแรกเราขุดเขาขึ้นมาเนี่ย เอาเขาขึ้นมาพ้นน้ำ พ้นน้ำไม่พอนะครับเราต้องพาเขาขึ้นฝั่งให้จบ เพราะนั้นหัวใจคือเขาจบการศึกษาภาคบังคับมสาม จบไปแล้วเขามีทางเลือกแล้วไปเรียนต่อก็ได้ถ้าไม่เรียนต่อไปสมัครงานเขารับมสามเขาทำได้นี่คืออนาคตเราถึงใช้คำว่าสร้างโอกาส
ที่สำคัญคือคุณครูต้องปรับใจ ใจของคุณครูต้องมีความเมตตาสูงขึ้น เห็นใจเด็กมากขึ้น แล้วก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เด็กอยู่ในสภาพอย่างนี้ให้ได้ ต้องให้โอกาสเด็กกลุ่มเป้าหมาย เพราะว่าโอกาสของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน แต่สิ่งที่คุณครูทำได้คือให้โอกาสเสมอภาคกับเด็กทุกคนได้ค่ะ
เมื่อกระบวนการตรงนี้เราสามารถ กล้าพูดได้ว่าเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบเป็นโมเดลให้จังหวัดอื่นเนี่ยถ้าทุกอย่างมันสมบูรณ์สักลงใดลงหนึ่งแล้วมันขยายผลออกไปได้ผมเชื่อว่าความสำเร็จมันไม่ไกล
การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มันไม่ใช่ความสงการสงเคราะห์อีกต่อไปแล้ว มันคือทางรอดของประเทศไทยในการลงทุนในมนุษย์ วันนี้ที่เรามาทำที่ราชบุรีคือเรื่องของโรงเรียนโรงเรียนสามระบบ วันนี้เรามาทำงานเรื่องของการให้โจทย์ของชีวิตเป็นหัวใจในการสร้างความยืดหยุ่นในโรงเรียน เพราะเราแล้วก็ภาคเอกชนอยากจะส่งสัญญาณให้ระบบการศึกษาได้เห็นว่าอนาคตความสำเร็จอยู่ในพื้นที่จริงๆครับ
งบประมาณจากภาครัฐที่เขามีในเรื่องของกระบวนการศึกษาเนี่ยมันเป็นงบประมาณที่ค่อนข้าง fix มันมีแผนงานอยู่แล้วว่าจะต้องถูกใช้ทำอะไรอย่างไรพอเราเป็นภาคเอกชนเข้ามาเนี่ยเรามีความยืดหยุ่น งบประมาณที่เรา สนับสนุนเพิ่มเติมเนี่ยเป็นงบประมาณที่เขาสามารถสร้างเป็น sandbox หรือสร้างเป็นกรรมวิธีใหม่ๆที่งบประมาณจากภาครัฐอาจจะไม่เพียงพอหรืออาจจะไม่เหมาะสมที่จะใช้ในการสนับสนุนก็ได้นะครับแล้วก็ก็อยากจะให้ภาคเอกชนเข้ามามองตรงนี้เหมือนกันว่า เราเนี่ยเข้ามาก็เป็นเหมือนตัวตัวกระตุ้นให้ให้เกิด แนวคิดใหม่ๆในบริบทที่หน่วยงานเหล่านี้เขาอาจจะไม่เคย สามารถทำได้ด้วยข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณจากภาครัฐอย่างเดียว
อนาคตของการปฏิรูปการศึกษาอย่างที่เราเห็นว่ารัฐบาลก็ยังอยากจะปฏิรูปการศึกษาต่อเนี่ย การมีแรงจูงใจทางภาษีในในพื้นที่ การมีแรงจูงใจให้ภาคเอกชนขยับเข้ามาทำเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญจริงๆครับ แล้วเราก็หวังว่าอาจจะไม่ได้จบที่ราชบุรีอย่างเดียว แต่ว่ากสศก็จะทำทำงานกับภาคส่วนต่างๆในในการทำให้ วิสัยทัศน์ความตั้งใจตรงนี้มันได้รับการตอบรับ แล้วก็มีรูปธรรมความสำเร็จได้ในอนาคตครับ